เมาเดินสายไหม
นี่นะ
อะไรด้วย
สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟซาเลมทาวเซิร์ฟนี้มือถือเล่นฟรีนะ แต่ว่าถ้าใครจะเล่นบน PC ต้องไปขอ whitelist กับแอดมินที่ใต้คลิปนะครับ และวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นเร็วๆนี้นะครับ ก็คือจะมีเปิดฟรี whitelist ของ PC ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นแบบฟรีๆนะ สามารถที่จะติดตามได้ที่ Discord ใต้คลิปนะ เดี๋ยวแอดมินจะมาประกาศตอนที่มันเปิดให้เล่นฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดคลิปด้วยจุดฟาร์มซอมบี้เลยนะครับ และในมือของผมนะจะมีชิ้นส่วนซอมบี้อยู่นะ หลังจากที่เราตีซอมบี้ได้ มันจะมาอยู่ในมือของเราเลยนะครับ และตอนที่เราเข้าไปยังจุดด้านในนะครับ นี่เลยมันจะมีเสียงนะครับหลอนๆนะนี่เลย <laughs> มันจะมีเสียงแบบนี้ออกมาเลยนะครับ นี่เลยเราก็มาตีกับซอมบี้นะครับ สามารถที่จะใช้มือเปล่าได้นะครับ หรือว่าจะใช้อาวุธก็ได้นะครับกระบองสีรุ้งแล้วกันนะครับ นี่ถ้าใครอยากได้ติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ นี่เลย เราสามารถที่จะฟาร์มเอาชิ้นส่วนซอมบี้พวกนี้ไปขายได้นะครับนี่หรือว่าจะเอามาใส่ก็ได้นะครับ เหมือนในมือของผมเนาะอันแดงๆนั่นเองครับนี่ใส่ไปเท่ๆและตรงนี้เราตีเพื่อนก็ได้นะครับ เหมือนจะไม่เป็นอะไรนะ ดูดิซอมบี้มันเยอะจังนี่ตีครับแบบนี้เลย แล้วก็มาฟาร์มซอมบี้แบบนี้แหละครับอุ้ยดูเหมือนว่าผมจะตีผิดคนนะครับเนี่ยเขาจะมาบวกผมวะเนี่ย <laughs> นี่ เอ้ยนี่ไงเห็นป่ะถ้าเราตีได้นะครับ เราจะได้ทั้ง XP แล้วก็ชิ้นส่วนซอมบี้ด้วยนะครับ นี่เลยตอนที่มาตีนะครับ แนะนำให้มากับเพื่อนด้วยนะครับ ก็คือมาช่วยกันตีเนาะพอเราช่วยกันตีแล้วนะครับเราก็ค่อยแบ่งไอ้ชิ้นส่วนซอมบี้ให้กับเพื่อนก็ได้นะครับ นี่เลย และส่วนใครที่อยากจะได้กระบองตรงนี้ครับ ติดต่อแอดมินได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ นี่โคตรเท่นะครับ กระบองสีรุ้งนะ และในเซิร์ฟนี้มีผับด้วยนะครับ ผับเต้นมันๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแค่ทางเข้าผับเท่านั้นนะ และในเซิร์ฟนี้นะครับมีผู้เล่นมากกว่า 100 คนบวกๆเลยนะครับเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะนะแล้วก็สามารถที่จะมาเต้นด้านในได้นะครับ และพิเศษสุดในเซิร์ฟนี้ครับมีโคโยตี้ด้วยนะครับนี่โคโยตี้รูดเสากันเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่แล้วก็เมาได้ด้วยนะครับนี่เลย <laughs> แต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันกลับเกิดขึ้นนะครับเนี่ยเล่นไปเล่นมาเต้นไปเต้นมานะครับเหยียบตีนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อยู่ดีๆก็มีคนบวกกันเฉยเลยนะครับ ก็คือมี2แก๊งนะครับที่เขาจะเปิด story กันนะครับ เพราะว่ามีเรื่องกันที่ผับเนาะเขาก็เดินทางกันไปที่สภานะครับนี่เราสามารถที่จะมาเช็คคะแนนได้นะครับ ว่าแต้มของทีมไหนเยอะสุดนะ หรือว่าแก๊งไหนเยอะสุดนะครับ ก็จะได้แต้มไปตอนที่ชนะนะครับ และเราสามารถที่จะมาท้ากันได้จากตรงนี้นั่นเองครับ ก็พิมพ์ชื่อ ID ของหัวหน้าแก๊งอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้งชั่วโมงนะว่าจะให้เราต่อสู้กันกี่ชั่วโมงนั่นเองครับพอเปิดแล้วนะ มันก็จะมีเลขขึ้นมาด้านบนเลยนะครับ ก็จะเป็น story time นั่นเองครับนี่เขาก็ตั้งไว้ 1 ชั่วโมงนะครับ ใน 1 ชั่วโมงนั้น 2 แก๊งต้องบวกกัน หรือว่าถ้าใครเป็นแก๊งไหนนะ มันก็จะขึ้นเวลาขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะไปตีฝั่งตรงข้ามได้นะครับ มันก็จะบอกชื่อแก๊งนะครับ แล้วก็บอกคะแนนด้วยนะครับว่าแต้มของแก๊งไหนกำลังนำอยู่นะ ถ้าเวลาหมดแก๊งนั้นก็จะชนะไปถ้ามีคะแนนเยอะกว่านะครับ และในเซิร์ฟนี้มีงานใหม่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็จะเป็นงานเก็บมะเขือเทศนั่นเองครับ นี่ต้นมะเขือเทศสวยงามเลยนะครับ เป็นเหมือน ต้นคริสต์มาสนะครับ เราสามารถมาเก็บได้นะครับนี่เลยเราต้องเก็บมะเขือเทศไปให้ได้3ลูกนะถึงจะ process ได้1ครั้งนะครับนี่ตอนที่เราเก็บนะครับ เราก็จะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเก็บมาได้ประมาณสัก2อันแล้วนะ เดี๋ยวเอาอีกสักอันหนึ่งนะครับนี่เลยเก็บ3ลูก process ได้1ครั้งนะครับนี่เลยก็จะมีเพื่อนๆนะครับมาเก็บนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผู้เล่นเล่นอยู่เป็นร้อยเลยนะครับ103คนนะครับเซิร์ฟนี้นี่เลย แล้วก็จะมีแก๊งอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะเราเก็บมาให้ครบ3อันนะครับ หลังจากเก็บครบ3อันแล้วเราก็ไป process นะครับ จุด process จะอยู่ด้านบนเลยนี่ไง เห็นเพื่อนเราวิ่งมานะครับ นี่วิ่งกันตีนแตกนะครับ จังหวะนี้ว่าไปนั่นอ่ะโอเค ตรงด้านบนตรงนี้ครับก็จะเป็นจุด process นะ จะอยู่ตรงนี้เลย มีจุดเสกรถด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ นี่ถ้าแบบว่าถ้าเราจะกลับเมืองเนาะนี่เลยครับกด N แล้วก็ process กับตะลุงคนนี้ได้นะครับ นี่โอ้โหยืนเท่เลยลุงนี่มีท่า process แบบใหม่ด้วยนะครับ อย่างเฟี้ยวนี่เราก็จะได้ซอสมะเขือเทศมา1อันนะครับ แล้วก็เสกรถตรงนี้แล้วก็กลับไปขายได้เลยนะครับนี่ก็เล่นง่ายๆเนาะหรือว่าเราจะเก็บมะเขือเทศให้มาเยอะๆนะครับ อยู่ด้านล่างเนาะแล้วก็ค่อยมา process ด้านบนทีเดียวก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ชอบแต่งรถนะครับ ต้องชอบเซิร์ฟนี้เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าจุดแต่งรถคนอยู่กันเพียบเลยนะครับ แล้วก็จะมีช่างอำนวยความสะดวกอยู่ตลอดเลยนะครับแล้วก็ map สวยมากนะครับ ส่วนมากเขาจะเล่นอยู่ที่เมืองที่3นะครับ หรือว่าเมืองรัฐเวนจูรัสนะครับมีคนในเซิร์ฟนี้นะครับนี่มีน้ำพุหน้าช่างด้วยนะครับ อย่างเฟี้ยว ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีปลูกต้นกระบองเพชรในเซิร์ฟนี้กันบ้างแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นไร่กระบองเพชรนะขั้นตอนแรกเลยนะ เราต้องมาซื้อเมล็ดพันธุ์กระบองเพชรก่อนนะ ตรงนี้เลยนี่เมล็ดกระบองเพชรซื้อไปนะครับ ราคาแค่5 บาทเท่านั้นนะครับ และหลังจากนั้นเราก็หาจุดปลูกได้เลยนะครับ นี่เราก็ปลูกได้เลยนะ ตรงไร่ตรงนี้นะครับ และเราก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาเนาะแล้วก็เลือกไปที่เมล็ดพันธุ์ seed นะครับ ตรงนี้เลยนี่มันจะชื่อแบบนี้เลยนะ กดเลือก แล้วก็กดใช้เราก็เดินออกมานิดนึงนะครับ นี่เลยเราก็จะได้ต้นกระบองเพชรมานั่นเองครับ และหลังจากนั้นเราก็วิ่งมาเอาฝักบัวนะครับ นี่บัวรดน้ำไม่ใช่ฝักบัว ฝักบัวเอาไว้อาบน้ำนะครับ <laughs> มาเก็บไอ้ฝักบัวตรงนี้นะครับ นี่เลย แล้วเราก็วิ่งมาแล้วก็รดน้ำมันนะครับ นี่ง่ายๆนะ แค่3ครั้งเท่านั้นนะครับ นี่เลย1ครั้งวิ่งมา อันนี้เป็นครั้งที่2มาหยิบบัวรดน้ำนี่กดซ้ำๆก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรแล้วเราก็วิ่งมารดนี่เดี๋ยวครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเห็นปะเล่นง่ายดีนะ วิ่งมากด N เอาบัวรดน้ำแล้วก็ มารดน้ำมันก็จะโตเต็มที่นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บได้เลยนะครับโอ้ดูดิต้นใหญ่มากฟึบนี่มันก็จะเข้ากระเป๋าเรานะครับ กระบองเพชรสามารถที่จะเอาไปขายได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ จะเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แหละนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะประกาศเปิดให้เล่นฟรีนะครับ ผ่าน PC นะ ถ้าเป็นมือถือเล่นฟรีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น PC นี้ต้องไปติดตามข่าวสารที่ Discord นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาประกาศนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม